สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับ สำหรับวันนี้ ไม่ได้มารีวิวขลุ่ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาทำคลิปสอน วันนี้ผมพอมีเวลานะครับ ก็จะพาท่านมาชมขั้นตอน เล็กๆน้อยๆนะครับ ขั้นตอนหนึ่งของการทำขลุ่ยของผมนะครับ เมื่อก่อนนี้ท่านจะไม่ได้เห็นนะครับ เพราะว่าผมส่วนใหญ่ผมจะทำต้นแบบนะครับ ทำต้นแบบแล้วก็ มีทีมช่างทำให้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ พอมีเวลาว่างเยอะนะครับ ก็ทำบ้าง ทำออกมาบ้างนะครับ อย่างชุด ขลุ่ยเมคา ที่ลงคลิปเมื่อวานนะ ที่เป็นท่อขาวนะครับกับ ผมว่าผมทำสองรุ่นสองสีนะก็พอมีเวลาบ้าง มาทำขั้นตอนเล็กๆน้อยๆให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ กว่าจะมาเป็นขลุ่ยเนี่ยอย่างผมบอกทุกท่านเนี่ยกว่าจะมาเป็นขลุ่ยหนึ่งเราที่เป่ารีวิวได้เป่าเพลงได้แล้วพร้อมขายพร้อมส่งเนี่ย บางครั้งนี่ลูกค้าอาจจะคิดว่า ท่อน้ำธรรมดาหรือว่า ทำจากท่อท่อมันแพงมาก หรือยังไงทำไมขลุ่ยถึงราคาสูงนะครับ วันนี้มีโอกาสก็จะให้ชมกันไม่ว่าจะเป็นของผมของใครทั้งนั้น เหมือนกันหมดนะครับอยู่ที่ การทำอยู่ที่วิธีการทำ คือขลุ่ยเนี่ยถ้าอย่างนี้ ราคาประหยัดเนี่ยขลุ่ยฝึกหัดราคาประหยัดเนี่ยอันนี้เป็นขลุ่ยบล็อกมีบล็อกเจาะแล้วก็มันมีความแม่นนะไม่ต้องมานั่งวัดนั่งขีด เจาะเจาะเจาะแล้วก็การแต่งรูเนี่ย เราจะแต่งแต่งเฉยๆเลยขวานแต่งเฉยๆ นะครับก็ไม่มีการขัดผิวเคลือบผิวอะไรทั้งสิ้นนะก็ขวานแค่เป็นรอยเป็นอะไรก็ขวานออกแค่นั้นเองนะครับขวานออกแค่นั้น แต่ว่าถ้าเป็นขลุ่ยงานขึ้นมือแบบนี้ งานขึ้นมือแบบนี้คือเราต้องต้องมีการทาบวัดขีดทั้งหมดจะเห็นรอยเห็นไหมครับ มีการระยะเราต่อเรานะครับเพราะเรา ไม่ได้ทำบล็อกไม่ใช่เป็นขลุ่ยที่มาทำบล็อก แล้วกว่าจะมาเป็นเรากว่าจะมาเป็นอย่างเงี้ยที่จะต้องเจาะได้เนี่ยนะครับ ทุกคนช่างทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองก็ตามเราต้องมาหาสเกล หาสเกลหลายหลายขนาดจน คิดว่าระยะ รูที่ได้เนี่ย แบบนี้ดีที่สุด อันนี้ก็เป็นสเกลต้นแบบที่หายังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์แต่ได้ลอง นำสเกลนี้เนี่ยไปทำขลุ่ย ที่สมบูรณ์ปรากฏว่าเสียงครบผ่านลมได้ตัวโน้ตได้นะครับทำสูงได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้คือผ่าน ก็จะเป็นรูปแบบแล้วถอดถอดถอดแบบ ถอดจากตัวนี้เนี่ยถอดสเกลจากตรงนี้นะครับเพราะว่าการ การใช้สเกลแบบ แบบตัวขลุ่ยเนี่ยไปทาบเนี่ยมีความคลาดเคลื่อนสูงมากนะครับเพราะฉะนั้น วิธีก็คือการถอดสเกลออกมาเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ ถอดสเกลออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งมีความคลาดเคลื่อน น้อยมากนะครับอยู่ที่มืออีกที นะครับก็จะถูกนำไปทาบอย่างนี้ นี่ครับทาบอย่างนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นฉาก ทาบแล้วนิ่งเลยถ้ากลัวมันดิ้นก็ยางรัดเลยครับแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ดิ้นนะครับถ้าทาบ ทาบแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ชม นี่ เห็นไหมครับมันก็จะได้ระยะรูทั้งหมดเลย นี่ พอได้ระยะรูแบบนี้ปุ๊บเนี่ยได้ที่ชัดเจนแล้วเนี่ย เราก็จะนำมาทาบกับตัวอื่นแบบนี้ นะครับ ก่อนทาบนี่เราก็ตีเส้นมาแล้วนะครับสี่เส้น หารเส้นรอบวงเลยนะฮะ หารเส้นรอบวงเสร็จก็ แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน เราก็จะได้เป็นสเกลอย่างนี้ เห็นไหมครับเราก็จะได้เป็นสเกลแบบนี้ แล้วก็มีขั้นตอนการเจาะอีกนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่า แบบนี้แล้วเจาะทิ้งเจาะทิ้งนะฮะพอเราวัดได้สเกลทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูร้อยเชือกหรืออะไรตำแหน่งรูร้อยเชือกเนี่ยก็ทำไว้ ครับ นี่ครับรูร้อยเชือกเห็นไหมครับ ปากนกแก้วปากนกแก้วเราก็ทำไว้ ต้องต้องเป๊ะด้วยนะครับต้องเป๊ะ ไม่เป๊ะไม่ได้นะครับนี่หนึ่งปากนกแก้ว นะครับง่ายมากนะครับเราทำสเกลไว้อย่างชัดเจน พอเราได้งานอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาเจาะเจาะนี่ใช่ว่าจะจะเจาะทิ้งเจาะทิ้งได้ได้เลยไม่ใช่นะครับเจาะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนที่ที่เจาะเสร็จ เจาะมาปุ๊บในงานมันก็จะเป็นขุยแบบนี้เห็นไหมครับ งานจะเป็นขุยแบบนี้เราก็ต้องมาคว้านรูคว้านรูนี่สำคัญเลยนะ ตอนคว้านรูนี่ ผมจะใช้มีดคว้าน เล็กๆอย่างนี้เป็นมีดคว้านนะครับต้องรับคมอยู่ตลอดนะครับมีดคว้านเล็กๆมือต้องนิ่งนะมือต้องนิ่งระยะมือต้องได้ระยะมือต้องนิ่ง คว้านต้องต้องแม่นนะครับถ้าไม่แม่น มันไม่กลมมันจะเป็นเป็นบ่าเป็นบ่า พอเราคว้านเสร็จเนี่ย พอเราคว้านเสร็จเนี่ยมันมันยังไม่จบอันนี้คือเป็นขั้นตอนต่อไปที่ผมจะพาท่านมาชมนี่แหละ นี่เป็นชุดแต่ง ชุดตะไบแต่งครับ ชุดตะไบแต่ง แต่งมุมแต่งเหลี่ยมต่างๆนะครับมีเครื่องมือเล็กมากมายครับ นี่สำหรับงานที่ทำเราต่อเรานะที่ผมบอกว่างานของผมเนี่ยถ้างานบล็อกจะเป็นอย่างนี้เราต่อเราจะเป็นอย่างนี้ราคาจะเป็นแบบนี้แต่อันนี้ไม่ได้แพงมากนะแต่ว่าพอมีเวลาที่จะมาทำแบ่งปันกันก็เลย พอลง รายละเอียดไปได้บ้างครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตะไบท้องปลิงนะครับตะไบเล็กนะครับแต่ง ก็ ตอนเราคว้านเนี่ยแน่นอนมันมันมีอยู่แล้ว คว้านเนี่ยมันต้อง ต้องมีรอยมี มีอะไรบ้างนะครับตั้งแต่เราเจาะมันก็ต้องมีรอยมีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นเป็นหน้าที่ของเราที่ เราจะต้องมาเก็บรายละเอียดตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ชมนะ ตรงขอบต่างๆพวกนี้นะมีรอย เราก็ต้องมีการลงตะไบนะครับ ลงตะไบรอบๆเนี่ยมือเนี่ยต้องนิ่งด้วยนะลงตะไบนะครับไม่ใช่ว่า ลงไปสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะว่า น้ำหนักมือมากเกินไปกินเนื้อ กินเนื้อ กินเนื้อหมายถึง รูจะต้องถูกขยายมากจนเกินไป แล้วก็ถ้ามือไม่นิ่งนะครับ ตาไม่นิ่ง รูมันจะไม่กลมนะครับคือ กลมก็ต้องกลมได้ในระดับหนึ่งด้วยไม่ใช่ว่าเป็น เป็นวงรีเป็น วงเหลี่ยมเป็นอะไรไปนะครับมันต้องมีการหมุนหมุนแซะอยู่ตลอดเวลานะครับทะแยง นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยจะเห็นขออภัยครับท่าน เดี๋ยวขยับนิดนึง มือ ขาไปโดนขากล้อง ไฟสำคัญมากตอนนี้ ทำงานอยู่หน้าไฟและนานอยู่นานไม่ได้นะอย่าสายตาต้องมีระยะ การทำอย่างผมทำในบางครั้งเนี่ย เร่งไม่ได้อย่างช่างขลุ่ยเนี่ยเร่ง เร่งช่างขลุ่ยไม่ได้แต่ผมนี่ อย่าเรียกว่าช่างเลย ผมผมชอบขายมากกว่าเรียกผมว่าพ่อค้าดีกว่า คนขายขลุ่ยนะครับ ทำทำพวกนี้ก็ทำพอ เวลาว่างก็ทำทำไปนะครับแต่ใจจริงๆแล้วชอบ มีทีมงานทำให้มากกว่า ส่งสเกลไป นะครับ มีทีมงานเจาะทีมงานทำมัน ไม่ใช่ว่าไม่รักใน ฝีมือตัวเองนะครับ คือผม เป็นพ่อค้านะครับผมชอบในเรื่องของการค้าขายที่มีจำนวน ผมชอบการ present ชอบการนำเสนอชอบการคิด แผนการตลาดมากกว่านะครับ แต่วันไหนถ้าไม่มีใครที่จะพร้อมจะทำงานให้ผมแบบ แบบยั่งยืนได้เนี่ย ผมก็ต้องมาทำเองแต่ว่า ผมก็คงไม่ได้ทำเองตลอดนะครับเพราะว่าอย่างผมบอกแหละผมชอบการขายมากกว่า งานช่างเนี่ยเป็นงานที่ที่ดีนะครับแต่ว่าความคิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อย่างถ้าผมมานั่งทำอย่างนี้นะวันหนึ่งสมมติว่าเต็มที่ผมได้สิบเราสมมตินะ แต่ถ้าผมให้ ทีมงานทำให้วันผมอาจจะได้เป็นร้อยเราถ้ามีทีมงานสิบคนอย่างเงี้ย หรือยี่สิบคนเนี่ยผมชอบการ การคิดคำนวณมากกว่า แล้วอีกอย่างผมก็จะได้มีเวลาที่มานั่งทำรีวิวให้ทุกท่าน ได้รับชมมีเวลาที่มานั่งแกะโน้ต แกะโน้ตเพลงต่างๆ สอนทุกท่านนี่คือสิ่งที่ผมชอบมากกว่าผมชอบ พูดชอบพูดชอบ แบ่งปันในเรื่องของความคิดพวกนี้ แต่ถามว่าพวกนี้ทำทำไหมทำนะครับเป็นคนที่ชอบ ความคิดสร้างสรรค์แล้วคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆออกมา ผมผมชอบแบบนี้นะ วันนี้ก็พาท่านมาชมแบบนี้ นานแล้วนะที่ผมไม่ ไม่ได้พามามาชมแบบนี้อันนี้คืองานจริงๆงานทำจริงๆนะมีเยอะ แต่ก็ไม่ได้ทำทั้งวันครับเพราะเรามีงานประจำอื่นอันนี้ทำพอว่างก็จะจะมาทำ มีเวลาในการทำใส่เสียงเป็นเวลาเจาะรูเป็นเวลา ถ้าเจาะรูไม่ตรงเวลารูมันจะเบี้ยว พอไปเจาะตรงเวลาที่อารมณ์ไม่ดีก็รูมันก็จะเบี้ยว ขั้นตอนการเจาะรูต้องเจาะตอนอารมณ์ดีๆ ขั้นตอนการแต่งแต่งรูพวกนี้นะ นี่ผมแต่งก่อน พอแต่งเสร็จเนี่ยปากนกแก้วอะไรเนี่ยแต่งเสร็จเราแต่งเสร็จขั้นตอนต่อไปคือการเอาไปขัด ขัดละเอียดขัดผิวนะขัดผิวตรงนี้ขัดละเอียดด้วยกระดาษทรายนะครับเบอร์พันเบอร์พันห้า ขัดในน้ำนะครับขัดตอนเปียกในน้ำแล้วก็ ลงน้ำยาด้วยเพราะว่า มันต้องการความลื่นอยู่ตลอดเวลานะครับการขัดแบบ ไม่ลงน้ำยามันจะฝืด มันจะฝืดแล้วมันทำให้ผิวไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แต่ผมไม่รู้นะว่าทุกท่านเขาทำกันยังไงนะครับแต่ผมทำแบบนี้ ผมชอบแบบนี้ มันก็ ไม่ได้ง่ายนะครับใช้เวลาเยอะ แล้วพอเอาไปแต่งเสร็จ ทำความสะอาดเสร็จ แห้งดี ไม่ชื้นไม่เปียกก็ เริ่มใส่เสียงนะครับใส่เสียงก็ตัวดาดพวกนี้ นี่ เนี่ย ดากอันนี้ก็ ทำดากก็เสียบเข้าไป ก็มีเสียงมีเสียงก็แต่งเสียงกันอีกที ถ้าโชคดีได้เป๊ะก็ไม่ต้องแต่ง แต่น้อยครับโดยส่วนมากก็จะได้แต่งนิดๆหน่อยๆอยู่ ที่ได้เป๊ะเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เสียบปุ๊บเป่าขายปั๊บไม่ไม่ได้ แล้วลองเสียงนี่ต้องลองแบบ ลองครั้งนี้เราต้องปล่อยทิ้งไว้อีกสักระยะ กลับมาลองอีกทีนะครับ ไม่ใช่ว่า เสร็จปุ๊บใส่ดากปุ๊บเป่าปุ๊บ ส่งขายได้เลย <laughs> ไปถึงบ้านลูกค้าเป็นอีกเสียงยุ่ง ขลุ่ยมันจะเป็นอย่างนี้ รอมันใส่สักพักเป่าปุ๊บรอมันเซ็ตตัวสักหน่อย อีกชั่วโมงสองชั่วโมงหรือตอนเย็นกลับมาลองเป่าดูอีกทีนิ่งไหมอยู่ไหม มันก็เป็นเป็นบ่อยนะครับเป็นบ่อยที่ว่า เสียงมันเปลี่ยนเอง อย่าคิดว่าเราทำงานทำมือนะอย่าคิดว่าเราทำแบบนี้ทุกวันทำสิบเรายี่สิบเราจะเหมือนกันหมด ร้อยเราเหมือนกันหมดนะครับแม้ทั้งขลุ่ยบล็อกเองผมต้องมานั่งเป่าดูทุกเราเลยเป่าเพื่อความแน่ใจ ไม่ได้เป่าแค่โดเรมีฟาซอนแล้วผ่านนะต้องบางครั้งต้องเป่าเพลงเป็นเพลงเลยนะ ทดลองดู บางครั้งเสียงมันได้แต่พอเราเล่นเพลงเนี่ย พอเราเล่นเพลงนะไอ้โน้ตบางตัวที่มันเชื่อมหากันนะมันมีปัญหา อันเนี้ยที่ ทุกคนเจอกันบ่อยแล้วก็ ปัญหาพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาที่ มันมีเสียงหวีดเสียงหอนแล้วก็ มันทำให้การเป่าโน้ตที่เชื่อมต่อกันเร็วๆเนี่ยลำบาก พวกนี้นี่ไม่ต้องไปพยายามฝึกครับฝึกยังไงมันก็ไม่หายเพราะมันเป็นที่ขลุ่ย จะไปฝึกยังไงครับ พยายามฝึกอีกหน่อยไม่คล่องเดี๋ยวฝึกคล่องมันก็จะไม่เป็น <laughs> มันเป็นที่ขลุ่ย ขลุ่ยเนี่ยมันนิดเดียวเองนะเสี้ยวมิล แค่เสี้ยวมิลเนี่ยไปละขลุ่ย เสี้ยวมิลหมายถึง รูอาจจะขึ้นบนไปเสี้ยวมิล ลงล่างเสี้ยวมิลรูใหญ่ไปรูน้อยไป ตัวดาก ตัวดากขลุ่ยเนี่ย เกินไปถอยไปไปหมดครับระยะทั้งแถบครับ มันไปหมดเลยแล้วเป็นงานขึ้นมือนี่ไม่ใช่งานหล่อนี่อันตราย อันตรายมากวันไหนอารมณ์ดีก็อาจจะทำดีหน่อยไม่ดีก็แก้ วันไหนอารมณ์ไม่ค่อยดีรีบ ใส่ดากเป่าโดเรมีฟาซอนโดเรมีฟาซอนลาทีโดทั้งต่ำทั้งสูงเรียบร้อย แพ็คส่ง <laughs> นะ เรื่องใหญ่ บางครั้งมันถึง ขลุ่ยที่ ราคาแพงๆเลยถึงไม่มีให้ พร้อมส่งเลยอย่างเงี้ยครับบางครั้งมันต้องใช้เวลานะถ้าสั่งมากัน ยี่สิบสามสิบคิวนี่ก็ต้องโอ้โหต้องรอคิวกันยาวนะครับ ช่วงนี้ก็สำหรับขลุ่ยใครที่สั่งผมมาที่ติดค้างเนี่ยรอหน่อยนะ เดี๋ยวทยอยส่งไปวันนี้ก็ส่งไปห้าเราแล้วนะ ห้าชุดนะครับ วันนี้ก็ส่งไปห้าชุด ก็ มีหลายจังหวัดเลยมีทั้งใต้ สงขลานะมี ทั้ง อีสานอุดรนะครับสุพรรณบุรี มีทั้งโคราช แล้วอีกจังหวัดจังหวัดไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ส่งมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงครับ ปกติจะส่งคุยช่วงนั้น จะส่งคุยช่วงนั้น เนี่ยผมทำมาเนี่ยทำด้วยคุยด้วยนะ ก็ไม่ได้คุยเยอะนะก็ทำทำไปด้วยคุยไปด้วยแทบไม่ได้มองหน้า ท่านผู้ชมเลย หนึ่งเราเนี่ยตอนนี้ผมทำคลิปมาสิบหกนาทีละ สิบหกนาทีครึ่งแล้ว นี่ผมยังแต่งขอบมันไม่เสร็จเลย อันนี้ยังไม่ใช่ว่า เสร็จ ตรงนี้แล้วใส่เสียงได้นะ ต้องไปขัด ขัดผิวมันอีกคือขัดผิวผิวเก่าออก เพราะว่ามันมีตัวหนังสืออยู่ พอมันมีตัวหนังสืออยู่เราก็ต้องขัดตัวหนังสือออกแล้วขัดแต่ตัวหนังสือไม่ได้ผิวไม่เหมือนกัน เราต้องขัดทั้งหมด ต้องขัดทั้งหมดเลยครับ ตรงไหนที่รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยกลมนะครับตะไบสามารถแต่งกลมได้แต่ขยายรูมากไม่ได้เพราะเสียงเปลี่ยนนะ เสียงเปลี่ยน มันเปลี่ยนบางตัวเลยครับ รูไหนสมควรจะเล็กมันดันไปใหญ่เนี่ยมันเปลี่ยนแน่นอน แล้วก็ รูแต่งเสียง ตอนนี้ผมกำลังขัดรูแต่งเสียงอยู่สำคัญเลย รูแต่งเสียงไปก็ไปยกแถบอะครับไปไปทางสูงทางต่ำนะ รูแต่งเสียงนี่ ถ้าใหญ่ในเสียงจะจะต่ำ ปากนกแก้วเนี่ยถ้าใหญ่เนี่ยเสียงจะสูงเนี่ย มันจะ สวนทางกัน ปากนกแก้วยิ่งเล็ก เสียงยิ่ง ต่ำ รูแต่งเสียงยิ่งโตเสียงยิ่งต่ำไปกันคนละทิศ คนละทาง ส่วนใหญ่นี่ช่างขลุ่ยเขาแก้ขลุ่ยเนี่ยบางครั้งไม่ตรงคีย์ สูงไปเขาก็จะมาแก้ที่รูแต่งเสียง รูแต่งเสียงคือรูท้ายๆเนี่ยเขาจะขยาย ส่วนจะขยายขึ้นข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยก็แล้วแต่ ความเห็นของช่างว่ามันสูงหรือมันต่ำนะครับส่วนใหญ่ ถ้า ขยายใหญ่เนี่ยมันก็จะ ยิ่งต่ำครับรูแต่งเสียง จะทำให้มันโตขึ้น หรือทำให้มันย้ายลงไปทางไหนเนี่ย ก็อยู่ที่การเช็คเสียงอีกทีนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วคือ รูรูแต่งเสียงโต รูแต่งเสียงโตจะจะใหญ่ เสียงจะ สูงเสียงจะต่ำพูดมั่วละพูดไปพูดมา เรานี้นี่ทำเสร็จก็น่าน่าจะได้ส่ง นะครับมีอยู่สามสี่เราครับที่ รอส่งอยู่ แต่ชุดนี้มีมีเยอะเลยนะคีย์ บี หมดเลยไม่ทำยังไม่ทำคีย์อื่นนะครับ เป็นคีย์ บี ทั้งหมดเลย มีหลายท่านถามมาคีย์ ซี ทำไหมคีย์ ซี ก็ไปถ้าราคาประหยัดก็ไปซื้อไอ้ ขลุ่ยมหาการก่อนนะครับหรือว่าอย่างอื่นก่อนที่มันที่มันมีแล้วก่อน เพราะตอนนี้กำลังจะเปิดแต่ตัวนี้ เรียบร้อยแล้วเนี่ยทำให้ทุกท่านได้ชมพอ เป็นตัวอย่างนะครับ ว่าอันเนี้ยเรียบร้อยแล้วต้องรอไปขัดผิวทีขัดผิวแล้วก็ มันก็จะขาวจ้อเลยแล้วก็เราก็มาใส่เสียง มาทำดากใส่เสียงกันอีกที เทสกันเป็นเราเป็นเราไปนะครับ อันนี้คือแต่งรู เรียบร้อย นี่ แต่งรูเรียบร้อย อันนี้เป็นปากล่างนะครับ คีย์ บี นะครับ นี่ ใช้เป่าได้ ก็สำหรับวันนี้นะครับพาทุกท่านมาชมพอการทำงานพอ สังเขปนะครับไม่ได้ แบบจนเสร็จจนอะไรมากนะครับเพราะว่างานพวกนี้บางครั้งมันมีรายละเอียดในตัว ราคาอาจจะ บางครั้งในความรู้สึกเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะถูกกว่านี้ทำไมมันแพงจังอย่างเงี้ยครับ มีหลายๆท่านก็ถามผมมานะว่า มันน่าจะบางครั้งท่อธรรมดามันน่าจะถูกนะครับ นี่ก็ทำมาหลายขั้นตอนแล้วยังยังไม่เสร็จเลยนะครับก็ ขอให้ ซื้อที่ความพึงพอใจนะครับซื้อที่คุณภาพงานมากกว่าเพราะว่าวัสดุเนี่ย มันก็ ถ้าเอาตรงๆวัสดุเฉยๆมันก็ไม่ได้แพงมาก มันก็ไม่ได้แพงมากแต่มีวัสดุบางชนิดนะที่มันแพงเช่นไม้หรือว่าพวกอลูมิเนียมต่างๆที่ทำกันราคาสูงนะครับ ไม้ก็ราคาสูงนะครับก็ แล้วการทำก็ ก็ต้องมีความละเอียดในงานนะครับ ทุกอย่างมันมีความละเอียดในตัวก็ยกเว้นขลุ่ย ที่ทำด้วย กรรมวิธีที่อาจจะมีความรวดเร็วอันนั้นก็อาจจะขายราคาถูกไปก็ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากัน ส่วนเฉพาะท่อนไม้เนี่ยท่อไม้ก็ เกือบพันละบางตัวก็พันสองพันอย่างเงี้ยเฉพาะไม้ที่ยังไม่ได้ทำขลุ่ยนะ ไม่ค่อยสวยแต่งขอบมันนิดนึง เดี๋ยวต้องไปขัดอีกทีอยู่ดีครับแต่ว่า อยากให้มันดูสวยกว่านี้ โอเคครับได้ละเดี๋ยววันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับเพราะว่า เวลามันก็จำกัดเดี๋ยวผมจะขอตัวทำงานต่อสักนิดหนึ่งอาจจะไม่ได้ทำทั้งหมดนะครับอาจจะได้สัก สามสี่ เรานะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสดีๆ ผมก็จะพาท่านมาชมขั้นตอนต่างๆในการ ทำในการทำงานของผมนะครับว่า ผมทำงานยังไงบ้างแต่คงไม่มีเวลาได้ทำให้ดูทั้งหมดนะครับเดี๋ยววันหน้าถ้าหากมีโอกาสอาจจะสอน วิธีการทำขลุ่ยง่ายๆนะครับจากวัสดุที่หาได้ตามบ้านนะครับเครื่องมือก็ไม่ได้เยอะมากให้ทุกท่านได้ลองฝึกหัดทำกันนะครับจากประสบการณ์ของตัวผมเอง ว่าทำอย่างไร นะครับจะเริ่มยังไงทำยังไงให้มันมีเสียงมีเสียงแล้วทำไงให้มันเสียงตรงถ้ามีโอกาสก็จะ พาทุกท่าน มาฝึกกันนะครับฝากติดตามช่องหนึ่งขลุ่ยบรรเลงด้วยนะครับหากท่านใด ชื่นชอบในการนำเสนอก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปแล้วก็ สำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อขลุ่ยนะครับการ สอบถามมาทางช่องทาง YouTube ผมไม่สามารถตอบได้เพราะฉะนั้นมันผิดกฎ YouTube นะครับทุกท่านกรุณาติดต่อมาทางช่องทางที่ผมแปะไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์ที่ผมแปะไว้ให้ในคลิปครับก็สำหรับวันนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับต้องขอลาท่านไปก่อน นะครับเดี๋ยว มีโอกาสก็จะมาทำคลิป เกี่ยวกับขลุ่ย ดีๆให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกต่อไปสำหรับวันนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ